ต้องบอกว่าแฟรนไชส์ในประเทศไทยเนี่ยมีหลายรูปแบบมาก ตอนแรกอะอย่างผมเปิดธุรกิจแฟรนไชส์มาเนี่ยผมก็มีโมเดลเดียวครับ ก็คือ nigiwai ซูชิถามว่าดูแลอะไรให้บ้างในช่วงครึ่งปีแรก ก็คือเรียกว่าหาเชฟให้เอาเชฟไป set SOP ก็ไม่มีสูตรก็เพิ่มรสบ้างตามแต่เหมาะสมนะครับวัตถุดิบก็ไม่มีส่ง ผมก็ต้องไปนอนอยู่ร้านเอง คือช่วงแรกเราเริ่มจากแบบนั้นเลย พอเราเริ่มทำไปอะสาขาเริ่มสาขา 1 สาขา 2 เราเริ่มมองว่าจริงๆ pain point ของการทำธุรกิจแฟรนไชส์ร้านอาหารจริงๆมันคือเขาไม่มีความรู้ไม่มี knowledge ผมก็เลยปักธงเลยว่าทำยังไงจะเป็นแบรนด์แฟรนไชส์ร้านอาหารที่ดูแลสูตรถึงร้อยแบรนด์แรกในประเทศต้องมองว่าโอเคแหละทำแฟรนไชส์แล้วส่งวัตถุดิบอะใครๆก็ทำแต่สิ่งที่มันแตกต่างที่สุดก็คือว่าสูตรถึงร้อยเนี่ยมันไม่มีใครทำหรือน้อยมากที่ทำได้นะครับต้องเป็นแนวแบบเป็นบริษัทในตลาดแล้วอะไรอย่างเงี้ยที่เขามาพร้อมโครงสร้าง ผมก็เลยปักธงแล้วว่าโอเค pain point หลักๆของธุรกิจแฟรนไชส์คืออะไรหลักๆคือเรื่องคนเลยครับเรื่องคนเนี่ยเป็นเรื่องที่โอ้เปิดร้านแล้วอ่ะต้องแบบหาคนยังไงอ่ะดูคนยังไงอ่ะ training ยังไงไอ้นี่เก่งไม่เก่งก็ไม่รู้ร้านก็ยังไม่เปิด ต้องมานั่งจ่ายเงินค่า training แล้วเหรอแล้วออกก็ทำยังไงอ่ะมันเป็นโจทย์ที่แบบธุรกิจบริการเนี่ยค่อนข้างปวดหัวมากๆแต่อย่างที่บอกแหละครับอยากโตอยากโดดเด่นมันต้องทำสิ่งที่ยากครับผมเลือกจับสิ่งที่ยากที่สุดมาทำเลย จุดแข็งของแฟรนไชส์ผมคือแบรนด์เดียวในประเทศไทยที่หาคนให้